อ่ะโอเคนะขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พวกเรา O Zero Channel กันอีกแล้ววันนี้เรากลับมาในช่วงของแนะนำ Deck Profile นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ Deck Profile ของ Retro Fight นะครับ deck ที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือ Link Joker สาย Deleter นั่นเองนะครับที่โดน limit ไปเป็นที่เรียบร้อยผมก็ไปแก้ deck มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่อะไรกันบ้างนะโอเค เริ่มที่เกรดสามผมจะใส่อยู่เจ็ดใบนะก็สี่ใบแรกจะเป็นเกรมนะครับแล้วก็เป็นเกรออนนะครับแล้วก็เป็นตัวติดชื่อเกรนะจาก อี บี ศูนย์ สาม นะครับสองใบอ่ะจะใส่ตัวนี้สี่ตัวนี้สี่เลยก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับอ่ะโอเค ต่อไปเกรดสองใส่กระป๋องหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เอโวสี่ใบตัวนี้จะใส่ เอ่อเพื่อมา search หากระป๋องก็ได้หรือ search board มาเพิ่มในรอบในการโจมตีก็ได้นะครับโอเค แล้วก็เป็นตัวเอ่อ van ถูก delete ลงช่อง rear นะครับเลือกล็อกแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบนะครับอ่ามาช่วยในการล็อกอีก นะครับเป็นตัวคู่เจียนคู่เจียนคู่เจียนซึ่งผมไม่ใส่ตัวรีเจียนนะครับเพราะว่าไอตัวนั้นกิน counter blast นะครับ แล้วก็ยืนหมื่นผมใส่สามใบนะครับอ่าโอเคเกรดสองหมดละ เกรดหนึ่งเป็น โดออนนะครับโดออนใส่สี่ไอตัวนี้ก็เหมือนกันครับเพิ่มหมื่นแล้วก็ van hit by หลุมอีกฝ่ายนะครับอ่า แล้วก็ตัว soul blast สองจวนหนึ่งนะครับใส่หนึ่งใบนะครับ ตัวตีหมื่นนะครับหายากหน่อยนะครับตัวตีหมื่นก็ใส่สามใบนะเพิ่มรอบเอ้ยเอามาเพิ่ม เอ่อเพิ่มตัวตีให้เรานะครับแล้วก็ พี จี ผมใช้เป็น พี จี อีฝ่ายโดน delete by นะครับบวก สี่พัน นะเพิ่มพลังให้บอร์ดเรานะครับใครจะใส่เป็น พี จี ที่เอ่อ ทิ้งตัวเองมีตัวเองใน drop ใช่ไหมตัวนั้นใน skill นั้นทิ้งตัวเองมีตัวเองใน drop เอ่อ turn หน้าอีกฝ่ายไม่ถูกปลด delete นะครับซึ่งเรา delete เรื่อยๆแล้วครับไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะถ้าเรายิงเกมนะครับก็ใส่ตัวนี้แทนก็ได้นะโอเค ส่วน trigger นะผมใส่เป็น stand สิบสองเหมือนเดิมนะครับก็ stand ลงมา van delete จั่วหนึ่ง stand ธรรมดาไม่มีเทคสี่แล้วก็ stand โดนกินเปิด top ถ้าเป็น deleter ลงมานะครับ อ๋อไม่ใช่เปิด top ถ้า van ถูกอยู่ในสภาพ delete ก็ มันถูก retire เปิด top หนึ่งเปิด top หนึ่งแล้วก็ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard unit นั้นบวก ห้าพัน นะครับแล้วก็ heal trigger deleter ซึ่ง deleter หมดเลยนะครับแล้วก็จะเริ่มใส่สี่ใบเหมือนเดิมนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดู skill แต่ละใบกันเลยนะครับ เริ่มด้วยเอ่อ เกรมนะครับก็ skill เหมือนปกติครับ เอ ซี ที เป็นการ์ดหนึ่ง counter blast การที่มีคำว่า deleter ในชื่อการ์ดเลือก retire rear guard เราสองใบนะครับที่มีคำว่า deleter แล้วก็ delete vanguard ทั้งหมดคู่แข่งนะครับเทคล่างเราจะไม่พูดถึงนะครับเป็น text stride นะครับ ต่อไปเป็นเอ่อเกรดจาก อี บี นะครับตัวนี้ก็ ลงมานะครับ เข้าช่อง vanguard rear guard soul blast สองการ์ดที่มีคำว่า deleter ในชื่อการ์ดสามารถจ่ายคอร์ถ้าจ่ายมันจะบวก ห้าพัน นะครับแล้วก็ถ้ามันลงช่อง van เนี่ยก็ delete vanguard คู่แข่งทั้งหมดจากนั้นถ้ามันถูก retire จากช่อง rear แล้วก็การ์ดมือเรา มีสามใบหรือต่ำกว่าก็จั่วหนึ่งใบนะครับอ่ะ ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของอะไรนะ ของการ์ดที่มีคำว่า Deleter นะครับตัวนี้โอเค แล้วก็เกรียน เกรียนเทคบอลจะเป็น เอ ที ที Vanguard Counter Blast สอง การ์ดที่มีคำว่า Deleter ในชื่อการ์ด retire rear guard เราหนึ่งใบนะครับ ก็ delete Vanguard คู่แข่งใบหลุมคู่แข่งในสภาพคว่ำหนึ่งใบ แล้วก็เทค ล่างจะเป็น auto เข้าสู่ช่อง Vanguard เนี่ยคู่แข่งเลือกใบหลุมตัวเองสองใบนะครับอ่ะในสภาพคว่ำนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เกรดสอง ยื่นมือนะอ่าเอามาใส่กันแหแล้วก็พลังเยอะดีนะครับ ใส่ จะใส่ตีสิบสองก็ได้นะ แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดเลยนะฮะอันนี้ผมใส่มากันแห่ด้วยนะครับ แล้วก็เอโวนะครับสี่ใบ ตัวนี้ก็เข้าสู่ช่อง rear guard สอง counter blast นะครับ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Deleter ที่ไม่ใช่ตัวมันนะครับ จากในกองการ์ด call ลงช่อง rear guard นะครับ อ่า แล้วก็จากนั้นสับกองการ์ดนั่นเองนะครับ ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบของช่อง rear guard เนาะ ก็สามารถเอามา search พวกกระป๋อง พวกตัวเริ่ม stand trigger หรือของที่เราใช้ตีแล้วของของที่เราใช้ในเล่น turn หน้าก็ได้นะตัวนี้ ต่อไปก็เป็นตัว <coughs> van ถูก delete นะครับ เข้าช่อง rear guard ล็อกแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ เอามาเพิ่มการล็อกนะครับทำให้อีกฝ่ายเล่นยากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เป็นกระป๋องเจ้าเดิมของเรานะครับ ก็จบการต่อสู้มันโจมตีหนึ่ง counter blast การ์ดที่มีคำว่า Deleter retire rear guard ทั้งหมดห้าใบนะครับ หรือสี่ใบวะเอ่อ retire unit นี้แล้วก็ retire rear guard ของ Deleter ในชื่อการ์ดใบอื่นของคุณอีกสี่ใบนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่นี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณเป็นเกรดสามที่มีคำว่าเกรนะครับ ในชื่อการ์ดก็สามารถ stand vanguard ทั้งหมดของคุณได้นะครับ โอเค จากนั้นต่อมามาที่เกรดหนึ่งนะโดรอนนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นถ้า boost ให้ van จบการต่อสู้สามารถจ่าย cost ก็คือเอามันเข้า soul นะครับ กินการ์ดมือคุณหนึ่งใบจั่วสองใบ แล้วก็เลือกไอ้คู่แข่งเลือกใบหลุมตัวเองหนึ่งใบในสภาพคว่ำนะครับแค่นี้ แล้วก็ soul blast สองจั่วหนึ่ง อ่า อันนี้ตัวนี้เป็นตี van ถ้า van เป็น Deleter บวกสามพันนะครับ เป็นตีหมื่นนั่นแหละ พี จี นะ พี จี พี จี Deleter ครับ ตัวนี้ก็ vanguard คู่แข่งถูก delete นะครับบายมันในสภาพคว่ำนะครับไว้สภาพ เอาไว้สภาพคว่ำ เลือกอ่า unit ที่มีคำว่า Deleter ไม่เกินหนึ่งใบนะครับ เลือก unit ไม่เกินไหมอ๋อ เลือก unit ในชื่อการ์ดหนึ่งใบนะครับ บวกสี่พันจนจบ turn นะครับ อ่า โอเค แค่นี้ครับเกรดหนึ่งต่อไปมาที่ตัวเริ่มนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ต่อไปมาที่เกรดศูนย์ดีกว่า อ่า ต่อไปมาที่เกรดศูนย์นะครับ เกรดศูนย์ก็เราจะเริ่มที่ตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มก็ ถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยความสามารถของการ์ดที่มีคำว่า Deleter ถ้า vanguard อยู่ในสภาพ delete นะครับ vanguard คู่แข่งอยู่ในสภาพ delete ก็ ดูการ์ดหนึ่งใบ จากกองการ์ดคุณ call การ์ดมาช่อง rear guard แล้วก็ถ้าเป็น Deleter ก็นำการ์ดนี้เข้า soul counter charge หนึ่งนะครับ อ่าเป็นตัวเติม soul แล้วเพิ่มบอร์ดแล้วก็ counter charge คืน cost นะครับ heal trigger ธรรมดาไม่มีอะไร ต่อไปเป็น stand trigger นะครับ เหตุคล้ายๆกับตัวเริ่มครับ ก็คือถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยความสามารถของการ์ดที่มีคำว่า Deleter ถ้า vanguard อยู่ในสภาพ delete ก็ ดูการ์ดใบประสูของการ์ดหนึ่งใบ call มาในช่อง rear guard แล้ว unit นั้นบวกห้าพันจบ turn นะครับ ต่อไปเป็น stand trigger ไม่มี text สี่ใบนะครับ แล้วก็ text stand นะครับ ลงมาถ้า vanguard คู่แข่งอยู่ในสภาพ delete ก็จั่วหนึ่งนะครับโอเคแค่นี้ครับ deck Deleter ง่ายๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นของ deck นี้กันเลย อ่าโอเคครับเรากลับมาดูในส่วนของแนวทางการเล่น deck Deleter ที่ list ใหม่อย่างการแบนกระป๋องเหลือหนึ่งใบนะครับเราก็ จะไล่ตัวเกียร์สามเราก็จะมีเกออนเกรมแล้วก็เกรจากตัวของชุด อี บี นะครับส่วนตัวชุด อี บี เนี่ยผมแนะนำให้ไปใช้ตอน เอ่อท้ายเกมก็ได้นะถ้าเรายื้อถึงท้ายเกมเพราะว่าไอ้ตัวนั้นจะไม่ได้ retire นะครับไอ้พวกตัวเริ่มมันจะไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับเพราะว่าตัวเริ่มมันต้องถูก retire จากความสามารถการ์ดเนาะไอ้ตัวนั้นมันไม่ได้ retire มัน soul blast สองแล้วก็ อ่า delete vanguard คู่แข่งนะครับอ่ามันก็จะกิน soul อาจจะใช้ เกม ในการเก็บพวกตัวเริ่มอ่าตัวเริ่มอ่าพวก อะไรอะตัวเกรดหนึ่งไอ้ ไอ้ใช่ใช่ตัวเริ่มแค่เก็บแค่ตัวเริ่มแหละตัวเริ่มที่เข้า soul นะครับอ่าเก็บแค่พวกตัวเริ่มนะครับก็ ride เป็นแกรม อ่ะลงตัวนี้ครับ soul blast สองจั่วหนึ่ง จั่วอ่ะแล้วก็ skill counter blast หนึ่งกินสอง delete vanguard คู่แข่งจากนั้น skill ตัวเริ่มครับเปิด top อ่ะถ้าลงมาเป็น Deleter เข้า soul แน dam skill ตัวนี้ลงมาจั่วอีกหนึ่งอ่ะแบบนี้ก็ได้ แล้วลงมาจากนั้นเราจะใช้ตัวที่เราได้มาใหม่อย่างตัวของ Evo นะครับ skill counter blast สอง ค้นหาการ์ด Deleter ที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับลงช่อง rear guard ก็เอาตัวของกระป๋องเลยครับอ่ะเพราะเรามีใบเดียวใน deck เนาะถ้ามันตก dam เราก็ไป search ใบอื่นนะครับเป็นใบล็อกแถวหน้าก็ได้หรือ ตัวเริ่มหรือ stand trigger ที่ลงมาบวก ห้าพัน เพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะครับแล้วแต่โอเค แล้วก็ อ่ะลง ตัวเริ่มลงนะ stand นะครับเพิ่มรอบในการโจมตีเวลาโดนกินจากตัวของกระป๋องนะครับ ก็ตีนะครับ พวก Deleter รอบตีจะมาจาก stand trigger นะครับอ่าพวก stand trigger หรือเพื่อพวกโดน retire อย่างนี้นะครับ ค่อนข้างจะเก่งเลย อันนี้ก็ตี เปิดได้ไม่ออกอะไรได้บอร์ดนะครับ กระป๋องก็ตีนะครับ ตีเสร็จนะครับ counter blast retire มัน retire rear guard Deleter ใบอื่นนะสี่ใบ ปุ๊บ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  กินสี่ stand van นะครับ skill ตัวเริ่มเปิด top ปุ๊บ ลงมาแบนเป็นเอ่อการที่ call เป็น Deleter ไงเนี่ย skill stand เหมือนกันเปิดมาไอ้นี่บวกห้าพันนะครับอ่ะก็ตี ตีแล้วก็มันเปิดไปอีกไล่มา stand stand พลัง stand stand พลังนะครับไปเพิ่มรอบอย่างนี้นะครับอ่ะสมมุติถ้าเราหลุดฐานเป็นตัวนั้นล่ะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูในช่วงที่เราหลุดฐานกันบ้าง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แป๊บนึงนะผมหาเกียร์สองก่อนเอามาเข้า soul เหมือนเดิม อ่ะโอเคเกียร์สองเกียร์หนึ่ง อ่ะโอเคล้างบอร์ดปุ๊บ เอาเกรกไปมา ไปไหนวะอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยว คืน ครับ อือฮึ อ่ะโอเคเราก็ไล่มาเป็นตัวเกรจาก อี บี ศูนย์สาม ครับก็เข้าช่อง vanguard หรือ rear guard soul blast สองการ์ดที่มีคำว่า delete ถ้ามันอยู่ช่อง van เนี่ยก็ delete vanguard คู่แข่งแล้วมันไอตัวเนี้ยมันได้ ห้าพัน อยู่แล้วเวลามัน soul blast สองนะครับก็ ถ้าเราจะเล่น combo กับป๋องเหมือนเดิมเราต้องมีตัว Evo อยู่ในมือนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยใช้ search นะครับเพราะไอตัวเนี้ยมันก็จะเปิดโอกาสเจอกระป๋องก็ไม่ได้เพราะว่าไอตัวนี้ไม่ได้ retire เนาะเราก็ skill counter blast นะครับสอง เอ่อ superior call นะครับก็เอากระป๋องเหมือนเดิมนะครับ อ่ะแล้วก็ ลง ลงตัวเริ่มอ่ะหรือใครจะลงแบบนี้ก็ได้ลงยังไงตัวนี้ก็โดนกินอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ลงไปล็อกแถวหน้าเพิ่มให้เพื่อให้ลดการโจมตีในรอบหน้าของอีกฝ่ายหรือเอ่อ <coughs> เรียกว่าทำให้อีกฝ่ายเล่นยากขึ้นนะครับก็ลงตี เก้าพัน ตี ไล่บอร์ดบอร์ดแบบนี้นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ตี จบการต่อสู้เหมือนเดิมครับ counter blast ทายมัน ทายหมดบอร์ด เปิด skill เปิด top อ่ะเป็น deleter อันนี้ลุกมาก่อนลุก อันนี้ก็ถ้าเราเปิดได้ตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะมา boost van หรือเราจะเอามาเพิ่มรอบตีให้อีกฝ่ายตกสองที่ก็มาอ่า boost van นะครับแต่ให้อีกฝ่ายตกที่เดียวก็ยังสามารถเอามาเพิ่มรอบตีได้ เข้าสู่ไงเนี่ย เช่นกัน เปิด โอเค เข้าสู่ไงเนี่ยนี้ก็ได้ ตีอ่าถ้าตกหนึ่งที่ก็อาจจะขอห้าพันขอห้าพันนี้แล้วก็ไปตีต่อ stand อ่า stand พลัง เคบอร์ดอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่นะครับอ่าไอตัวนี้มันจะไม่ต่อเนื่องเหมือนไอตัวเกรมนะเกรมคือ counter blast retire ก็ delete ได้เรื่อยๆส่วนตัวนี้ก็แค่ ลงช่อง van ช่อง rear ไอลงช่อง van นะครับถึงจะ delete ได้นะครับซึ่งเป็นตัวที่แนะนำให้ใช้เป็นตัวสุดท้ายนะครับผม อ่ะถ้าเป็นเกรออนจะกิน counter blast หน่อยแล้วก็ทำให้เล่นตัวของ เอโวได้ยากขึ้นนะครับเพราะไอตัวเนี้ยใช้ประมาณสาม damage ในการเล่นนะครับ โอเค <coughs> สำหรับคลิปแนะนำ Deck Profile ของ Retro Fight เอ่อผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ ใครอยากได้ Deck Profile เอ่ออย่างอื่นก็สามารถขอหรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม